โอเคครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆชาวเกมเมอร์สายอนิเมะทุกคนด้วยนะครับวันนี้อยู่เกมจากตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานอีกเช่นเคยในวันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการผ่าน หอทดสอบของปู่เจี้ยนนะครับซึ่งผมผ่านไปที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาดูทีมที่ผมใช้กันก่อนดีกว่า ทีมที่ผมใช้ก็จะมีหลงหลงครับแล้วก็หัวอู่เซียงเซียงจูจูชิงแล้วก็ถังซานอาวุธลับ มีเอ้าซือขานะครับ ถ้าใครมีทีมตามนี้สามารถเต้นตามผมได้เลยนะ มาดูในส่วนของอาวุธลับดีกว่าผมใช้ กรงเล็บเทพเหินเวหานะครับแล้วก็พายุเข็มดอกสาลี่ ระเบิดลูกปลายผิดวิญญาณ ในส่วนของจูจูชิงผมใส่2221นะครับแล้วก็วงแหวนที่5เป็น วงแหวนแมงป่องนะครับแมงป่องพิโรธ ใครมีอันไหนก็ใช้นั้นได้นะครับ ต่อมาก็คือหลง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 ผมใส่1222นะครับตามนี้เลย วงแหวนที่5ก็จะเป็นในส่วนของ เต่าดำบุกค่ายนะครับอันนี้นะ ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของหัวอู่หัวอู่ผมใช้2222นะผมใช้2หมดเลยนะ แล้วก็วงแหวนนี้จะเป็นวงแหวนกายสุวรรณนะครับที่ผมแนะนำไปเนาะนี่เลย ต่อมาเป็นเซียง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 ใช้2122ครับผมวงแหวนที่5ยังไม่เปิดนะครับแล้วก็เอาซื้อขาใช้2121นะครับตามนี้เลยความไวก็ให้หลงหลงไวสุดก็ได้แล้วก็ หัวอู่ตามลงมานะครับแค่2ตัวนี้ไวสุดก็พอแล้วเพราะว่ายังไงหัวอู่เราก็เปิดก่อนอยู่แล้วครับผมเนาะก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของการโจมตีในการเล่นดีกว่านะว่ามีกลยุทธ์แบบไหนเนาะโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มดูการตีก่อนนะครับการตีเนี่ยจะให้หัวอู่ใช้เร่ง turn ก่อนนะปุ๊บเร่ง turn ปึ้งเร่ง turn หมู่นะแล้วก็ถึง turn หลงหลงก็ให้เร่ง turn หมู่นะใช้เป็นทักษะหัวที่1ก่อนนะครับ นี่เลยแล้วก็เซียงเซียงนะครับเซียงเซียงเร่ง turn ให้กับจูจูชิงโดยเฉพาะแล้วจูจูชิงใช้ทักษะหัวที่4นะครับ buff ตัวเองไปก่อนนี่เลยก็จะเป็น buff อย่างนี้แล้วก็หัวอู่ใช้ระเบิดลูกปลายไปนะ ต่อมา turn ของหลงหลงนะหลงหลงใช้ทักษะวิญญาณที่4เร่ง turn ให้กับจูจูชิงแล้วก็ใช้พายุเข็มดอกสาลี่ยิงไปครับปึ้งอันนี้จะเป็นการยิงหมู่นะครับต้องใช้ตาม step นี้เลยนะแล้วก็เหลือตัวเดียวก็คือมู่ไปก็ เรียบร้อยครับผมถังซานอาวุธลับเก็บไปที่เรียบร้อยแล้วก็ easy มากๆเลยนะครับก็ได้ของก็เป็น กระดูกส่วนอกเนาะนี่เลยได้มาแล้วแล้วก็ใบสุ่ม1ใบก็มีประมาณนี้ครับถ้าใครมีทีมตามผมเนี่ยสามารถเอาไปจัดตามกันได้นะแต่ว่าถ้าใครไม่มีนี่ก็ต้องทำใจนะครับเพราะว่าทีมนี้เป็นทีมที่ตีง่ายมากๆอยู่แล้วนะ เพราะว่ามีจูจูชิงยิงพายุเข็มดอกสาลี่โจมตีหมู่นะมันจะทำให้เราเล่นง่ายมากเลยเนาะเล่นกับทีมความไวนะครับโอเคคลิปนี้ก็มีประมาณนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะก็คลิปนี้ลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะวันนี้ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ